ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่พี่ไม่ได้เอ่อไม่ได้ส่งของนะคะ แต่ก็ร้านก็เปิดปกตินะคะ แต่ว่าคือเราอะจัดสรรเวลาในวันอาทิตย์แบบนี้อยากให้มันเป็นวันสบายๆพักผ่อน แล้วก็แต่ละคนในร้านเราเนี่ยได้ทำอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัว สิ่งที่อยากชอบ บางคนอาจจะอยากมีเวลาอ่านการ์ตูน อ่านนิยาย บางคนอาจจะอยากฟังสปอยหนังอะไรแบบนี้เราก็จะทำไป แล้วก็ลูกค้าสั่งของมาเราก็ตอบแชทนะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าขอคำแนะนำกันดีกว่าว่าเฮ้ยตอนนี้เราทานกาแฟแบบไหนอยู่ เพราะว่าเขามีความสนใจในเรื่องของกาแฟลดน้ำหนักนะคะ พี่บอกเลยว่าพี่ทานอยู่เนี่ยยี่ห้อเนี้ยที่เป็นหลักนะคะ Swane ซึ่งก็ทานมาสามปีแล้ว เอ้ยไม่สามปีสิ น่าจะสี่ห้าสี่ กี่ปีนะ คือกำลังงงๆตัวเองอยู่ คือก็ Swane เนี่ยสาปีนี้เข้าปีที่สี่ของ Swane เออใช่ อ๋อแต่เราขายออนไลน์มาห้าปีฉันก็สับสน คือทานตัวเนี้ยเพราะว่าคือชอบแล้วก็ติดในรสชาตินะคะ แต่จะเห็นว่าหลังๆเนี้ยมันก็มีกาแฟในลักษณะที่เป็นคุณสมบัติคล้ายๆกันนะคะ คือเน้นในเรื่องลดน้ำหนักแล้วก็เร่ง burn เร่งการเผาผลาญอะไรพวกนี้มันจะมีออกมาเยอะในท้องตลาดนะคะ แล้วคุณสมบัติพี่ก็มองว่ามันไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าเวลาที่ลูกค้าเลือกกินเนี่ยอาจจะดูในเรื่องของ สารสกัดแล้วก็เรื่องคุณภาพของสินค้าของโรงงานที่ผลิตมากกว่านะคะ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็นเรื่องรสชาติแล้วว่าเราถูกปากหรือไม่ถูกปาก พี่เป็นคนที่ติดหวานแล้วก็ชอบกาแฟแบบ three in one ซึ่งมันจะแบบนัวๆกลมกล่อมหน่อย ซึ่ง Swane เนี่ยตอบโจทย์เราแบบนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าความหวานเนี่ยมันจะไม่ได้หวานแบบขนาดพวกนั้นน่ะ มันจะซอฟต์ๆลงมา แล้วเป็นรสชาติที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเค เรากำลังกินแล้วเรากำลังแบบเพลิดเพลิน แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ได้สูญเสีย เขาเรียกอะไร ไม่ได้สูญเสียความต้องการที่ฉันเคยอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะเป็นตัวนี้แหละ พี่ว่ากาแฟเขาหอมดีค่ะ แล้วรสชาติอ่ะ มันก็ยังมีความหวานนิดๆ แต่ไม่ได้หวานมากนะ แต่สำหรับคนที่ทานกาแฟดำ คุณอาจจะว่าแค่นี้คือหวานแล้ว เพราะว่าที่บ้านดิฉันอ่ะ คือแค่นี้คือหวานของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะแก้ด้วยการที่โชเอ่อผสม กาแฟดำเพิ่มเข้าไป ก็จะทานด้วยกันได้นะคะ คือมันหอมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเข้มข้นดี แล้วก็ มันแบบ คือเช้าๆอ่ะ เวลาที่เราจะเริ่มงานแล้วเรานั่งทำงานอยู่ เรารู้สึกแบบมันเฟรชดีอ่ะ เออ มันแบบให้ความรู้สึกแบบตื่นตัวจริงๆสำหรับเรานะคะ ตัวอื่นๆในตลาดตอนนี้เราก็มีไปลองบ้าง ก็มีหลายๆเจ้าที่ทำได้ดี ทำได้อร่อยนะคะ แต่ว่าคือแบบพอเทียบเทียบถัวๆกันแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรากินตัวนี้มาค่อนข้างนาน แล้วเราก็ขายด้วยแล้ว ก็มีกลุ่มลูกค้าที่แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราอยู่นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเรากินไปพร้อมๆกันกับเขาดีกว่า ก็เลยจะไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าถามว่ามีลองไหมก็หลายยี่ห้อเราก็แบบเราก็ลองกินก็อร่อยอันนี้แต่ละคนลูกค้าเวลาเลือกก็ต้องดูอย่างที่บอกไปนะคะ อย่างเรานี่เราก็แบบรสชาติแหละราคาก็จะไม่ได้หนีกันนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นอย่างของ Swane' ก็ปกติกล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทจะมีกล่องหนึ่งมีสิบซองโปรโมชั่นเขาก็สามแถมหนึ่งนะคะก็เก้าเก้าเก้า ก็ถือว่าคุ้มแล้วแล้วก็ราคานี้ก็น่าจะเป็นตัวราคาแบบโปรหลักๆที่แบบใช้รันกันยาวๆแล้วล่ะ นะคะแต่ลูกค้าพี่ส่วนมากซื้อแบบนี้ ซื้อสิบ สิบแถมสามก็คือเขากินกันประจำเขาก็ซื้อแบบนี้มันก็จะได้ราคาเฉลี่ยต่อกล่องมันก็จะถูกกว่านะคะนั่นแหละก็ถือว่าเอามาแนะนำกันเนาะเป็นกาแฟดีๆที่อยากจะฝากทุกคนไว้ในอ้อมใจนะคะตัวนี้มัน มันช่วย burn ช่วย burn ระหว่างวันด้วยแล้วก็ คุมหิวด้วยเหมือนกันนะคะคือสรรพคุณคือแบบเหมือนกันในท้องตลาดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นมันก็เป็นการตลาดอะเนาะเพราะฉะนั้นทุกแบรนด์ก็ก็จะเน้นในเรื่องนี้เพราะคนสนใจในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะแล้วพี่เวลาพี่กินอ่ะถ้าช่วงที่จะลดน้ำหนักก็จะกินก่อนออกกำลังกายค่ะอย่างปกติทุกเช้าเนี่ยเรากินอยู่แล้วถ้าช่วงไหนเราออกกำลังกายบางทีเราก็บางทีก็เช็ค เช็คใช่ไหมมีตอนเย็นอะไรเงี้ยเพราะเขาจะมีรสชาติอื่นด้วยมีโกโก้มีชานมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบกลัวแบบกินแล้วเรานอนไม่หลับใช่ไหมคะเราก็ เปลี่ยนเป็นรสชาติอื่นนะคะได้สบายนะคะใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะแบบถามเป็นความรู้แล้วก็มันแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะ